วางแผนชีวิตแบบจอยจอย
สวัสดีค่ะ พบกับจอยดวงสมรอรุณสวัสดี ในรายการวางแผนชีวิตแบบจอยจอยซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP สุดพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ เพราะวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่เวอร์บริษัท Rabbit Life ประกันชีวิตจำกัดมหาชนที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์เพ็งบุญนะครับ บริษัท Rabbit Life ประกันชีวิตครับ เป็นเกียรติอย่างมากที่คุณจอยได้เชิญทางบริษัทมานั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ครับผม
ค่ะพี่เวอร์รอบนี้เราเป็นรอบที่2เนาะที่เราได้มาคุยกันครั้งที่แล้วค่ะที่เราได้คุยกันส่วนใหญ่เราจะพูดในเรื่องของประกันสะสมทรัพย์ซึ่งประกันสะสมทรัพย์ครั้งที่แล้วเรามีแตะไปนิดนึงค่ะว่าบางตัวมันลดหย่อนภาษีได้บางตัวมันลดหย่อนภาษีไม่ได้วันนี้จอยก็เลยอยากจะคุยในเรื่องของประกันเพื่อการลดหย่อนภาษีค่ะว่าประกันลดหย่อนภาษีได้นั้นนะมีอะไรบ้าง
ครับ ครับผม ประกันที่มีความคุ้มครองตั้งแต่อายุ 10 ปีขึ้นไปครับ สามารถลดหย่อนภาษีได้แสนแรก
ถ้าเราพูดว่าประกันที่สามารถลดหย่อนภาษีได้เราดูจากระยะเวลาคุ้มครองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคุณจอย
แต่ว่าระยะเวลาชำระเบี้ยเราไม่ได้ดูนะสมมุติ
เราไม่ได้ดูครับ
ว่าอย่างเช่นรอบที่แล้วเรามีการพูดถึง 99/1 99เนี่ยระยะเวลาคุ้มครอง99ปีแต่จ่ายเบี้ย1ปี
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าระยะเวลาคุ้มครองมันถึง99ปีแสดงว่ามันเกิน10 ปีแล้วแหละ
เกิน 10 ปี
ดังนั้นแผนนี้จึงลดหย่อนภาษีได้
ครับ ในแสนแรก
ถึงแม้ว่าจะชำระเบี้ยแค่ปีเดียว
ถูกต้องครับคุณจอย
แต่ว่าถ้าเราพูดถึง 3/1
ครับ ระยะเวลาคุ้มครองไม่ถึง 10 ปี ตัวนี้ก็เลยหักลดหย่อนภาษีไม่ได้
จึงลดหย่อนภาษีไม่ได้แต่ทีนี้เราพูดถึงเวลาที่เราเอามาลดหย่อนภาษีเราจะเอาลดหย่อนภาษีได้เฉพาะปีที่เราชำระเบี้ย
ครับผม ถูกต้องครับ
ดังนั้นถ้าเราซื้อแบบทับ1จ่ายเบี้ยครั้งเดียวเราก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เพียงครั้งเดียวพอปีหน้าถ้าเราต้องการลดหย่อนภาษีใหม่เราก็ต้อง
ปีนั้นปีเดียว ซื้อใหม่ครับ
ซื้อใหม่ โอเคเราพูดถึงประกันทั่วๆไปไปแล้วที่สามารถลดหย่อนภาษีได้100,000แรกมันมีประกันตัวอื่นๆอีกไหมคะที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้
ก็จะมีประกันบำนาญครับคุณจอย ซื้อได้ 15% ของรายได้แต่ไม่เกิน 200,000 เมื่อรวมกับ Provident Fund หรือ RMF แล้วก็ต้องไม่เกิน 500,000 ครับคุณจอย แล้วก็จะมีประกันสุขภาพ ซื้อได้ 25,000 แต่ต้องรวมกับแสนแรกแล้วไม่เกิน 100,000 ครับผม
โอเคถ้าในมุมของลูกค้าเงี้ยลูกค้าจะรู้ได้ยังไงว่าประกันตัวเนี้ยมันลดหย่อนได้ประกันตัวเนี้ยมันลดหย่อนไม่ได้
ก็อย่างที่คุณจอยเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าต้องมีอายุคุ้มครอง 10 ปีไม่ได้ดูชำระเบี้ย แล้วก็ดูเกณฑ์การคืนครับจอย ก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าจะต้องคืนปีละไม่เกิน 20% นะครับของเบี้ยที่ชำระก็จะสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีแสนแรกได้ครับคุณจอย
แต่ส่วนใหญ่แล้วโบชัวของบริษัทประกันภัยก็จะเขียนให้ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าตัวนี้สามารถลดหย่อนได้อยู่ในเกณฑ์
แสนแรกหรือ 2 แสนหลัง
แสนแรกหรือ 200,000เราพูดถึง200,000หลังเนี่ยค่ะถ้าเราพูดถึงประกันบำนาญประกันบำนาญสามารถลดหย่อนได้อีกวงหนึ่งคือ200,000หลังแต่ถ้าเราไม่มีแสนแรก
ครับ ครับผม
เราก็สามารถที่จะ
รวมได้ครับ
รวมได้ทีนี้ถ้าเรากำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ลดหย่อนภาษีเทคนิคในการหาผลิตภัณฑ์พวกนั้นพี่เวอร์สามารถแนะนำเทคนิคให้ผู้ชมหน่อยไหมคะว่าควรหาแบบไหน ควรมองจากอะไร
โลกเปลี่ยนไปนะครับเราก็มี generation ใหม่ๆขึ้นมานะครับเราก็เลยมีการสำรวจและสัมภาษณ์เราก็ค้นพบว่าคนรุ่นใหม่ไม่น้อยมองว่าจริงๆแล้วเขาอยาก
อือฮึ
ออมในประกันแล้วเขาอยากลดหย่อนภาษีนะ แต่เขาไม่อยากเอาเงินไปจม
อือฮึ
นะครับ มันก็เลยจะมีผลิตภัณฑ์แบบใหม่ๆที่สามารถที่จะใช้เงินก้อนเดียวกันเนี่ยวนลดหย่อนภาษีไปได้เรื่อยๆตามเท่าที่ลูกค้าต้องการครับคุณจอย
จอยขออนุญาตให้พี่เวอร์เล่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นคร่าวๆได้ไหมคะ
ตัวนั้นก็จะเป็น Hero 10/5 นะครับคุณจอยก็คือยกตัวอย่างที่เบี้ย 100,000 นะครับลูกค้าก็จะ จ่ายเบี้ยปีที่ 1 100,000 สิ้นปีที่ 1 รับคืน 20,000 นะครับปีที่ 2 จ่ายอีก 100,000 จ่ายเบี้ยนะครับ5ปี 500,000 นะครับเนี่ยเขาจะรับคืนปีที่1นะสิ้นปีที่ 1 20,000 จนถึงสิ้นปีที่ 5 ปีละ 20,000 ไป 5 ปีก็จะได้เงินคืนมา 100,000 เอาเงินที่ได้คืนตรงนี้ครับไปซื้อฉบับที่
อะฮะ
2 เป็นฉบับที่ 2 ปีที่ 1 พอปีที่ 6 ของฉบับแรกเขาก็จะคืน100,000ครับ เอาปีที่ 6 ฉบับแรกไปจ่ายเบี้ยปีที่ 2 ของฉบับที่ 2 ปีที่ 7 คืน100,000เอาไปจ่ายปีที่ 3 ของฉบับที่ 2 ปีที่ 8 คืน100,000เอาไปจ่ายปีที่ 4 ของฉบับที่ 2 ปีที่ 9 คืน100,000เอาไปจ่ายปีที่ 5 ของฉบับที่2นะครับและฉบับแรกก็จะเหลือคืน 40,000 ไว้ให้ลูกค้าไว้ใช้เท่ากับเงินที่เราลงไป 500,000 ในฉบับแรกมันถูกแปรผันกลับมาที่ฉบับที่ 2 แล้วครับ
อือฮึ
แล้วมันก็จะถูกวนลูปอย่างเงี้ยเหมือนเดิมไปฉบับที่ 3 ครับคุณจอย
ทีนี้ถ้าเราพูดเฉพาะเอาเฉพาะฉบับแรกเลยซึ่งจริงๆถ้าเราทำหลายฉบับมันก็จะได้ผลตอบแทนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะ
ครับผม
สมมุติเราพูดถึงฉบับแรกอ่ะในปีที่10เราจะได้เงินคืนกลับมา 40% ถูกไหมคะก็เราก็จะได้มาสมมติถ้าเราเทียบกับเงินแสนนึงก็คือเราจะได้
ครับ 40,000
ผลตอบแทนก็คือผลต่างจากเงินค่าเบี้ยที่เราจ่ายไปเพราะว่าถ้าเราดูจากภาพใช่ไหมคะเราจ่ายค่าเบี้ยไปทั้งหมดปีละแสนครบ5 ปีเราจ่าย
ครับ
500,000 บาท
ครับ
แต่เราดูผลตอบแทนที่เราได้รับจากบริษัทประกันภัยมาจากตามตัวอย่างของแผนของ Rabbit Hero 10/5
ครับ
นั่นหมายถึงว่าทุกๆปีที่เราได้เงินคืนรวมมา10ปีที่เราได้เงินคืนเราได้เงินคืนมาทั้งหมด 540,000 บาท
ถูกต้องครับคุณจอย
หักกับเงินค่าเบี้ยไป 500,000 เท่ากับว่าเรามีส่วนต่างแน่ๆที่เข้ามาในกระเป๋าเราอ่ะ
500,000
40,000 บาท
ครับผม
ซึ่งอันนี้คือผลตอบแทนจากแผนประกันแต่ยังไม่รวมกับ
ครับ
อัตราที่ลูกค้าได้คืนจากการลดหย่อนภาษีถูกไหม
ลดหย่อนภาษี
ซึ่งถ้าเรามองว่าแล้วลูกค้าได้คืนลดหย่อนภาษีประมาณเท่าไหร่ เราต้องมองถึง เงินได้ของเขาหรือว่ายังไงคะ
ก็อยู่ที่เงินได้เลยครับคุณจอยเช่นถ้าฐานลูกค้าอยู่ที่ 15% 20% ก็ถ้า100,000ก็เอาตัวเลขกลมๆครับจริงๆมันเป็น tier ของภาษีถ้าใน tier นั้นสมมติลูกค้าโดน 20% และแสนนั้นกิน 20% รวบก็ลูกค้าก็ประหยัดภาษีไป 20,000
ประหยัดภาษีไปได้เยอะเลยเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเรามีเสียภาษีในฐานที่สูงกว่านั้น
ใช่ครับ
30% 35% เหมือนกับได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วในกระเป๋านะคะงั้นและจริงๆมันมีเรื่องของความคุ้มครองอะไรเกิดขึ้นด้วยนะในเรื่องของประกันชีวิตนะคะงั้นจอยก็มองว่าแผนนี้มันนอกเหนือจากได้เงินคืนแล้วเรายังได้ในการลดหย่อนภาษีด้วยและมีความคุ้มครองให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณจอย ครับผม จริงๆแผนนี้ก็ค่อนข้างเป็นได้รับความนิยมนะครับคุณจอยเพราะว่าในอดีตเราอาจจะเห็น ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ย บางทีพอส่งชำระเบี้ยครบแล้ว5ปี ก็อาจจะมีความเข้าใจผิดพอฉันชำระเบี้ยเสร็จแล้วฉันก็อาจจะ ไปเวนคืนเพื่อมาซื้อฉบับใหม่ซึ่งสำหรับฉบับนี้ไม่จำเป็น เรามีเงินคืนให้ซื้อฉบับใหม่โดยที่ไม่ได้ผิดกฎสรรพากรใดๆเลย
เป็นไปตามเงื่อนไขสรรพากรทีนี้ตะกี้พี่เวอร์พูดถึงเรื่องของการเวนคืนบางครั้งลูกค้าไม่เข้าใจลูกค้าใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีแล้วโอเคสรรพากรคืนเงินฉันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม ครับ
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งลูกค้าบอกในเมื่อฉันก็ได้เงินคืนไปแล้วฉันก็เลยทำเรื่องเวนคืนเลยไม่ได้ไปอยู่ให้มันไปตามกฎเกณฑ์ที่ควรจะเป็นพี่เวอร์มีอะไรที่อยากบอกเขาไหมคะว่าเฮ้ยการทำอย่างเงี้ยมันผิดกฎแล้วมันมีผลอะไรต่อเขาบ้างถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ถึง10 ปีหรืออะไรเงี้ย
ยังมีความเชื่อที่เข้าใจผิดๆว่าสรรพากรจะไม่เจอหรือตรวจไม่เจอซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมว่าอาจจะความเชื่อนั้นน้อยลงไปแล้วครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วทุกๆบริษัทประกันนะครับจะต้องส่งชื่อให้สรรพากรเพราะว่า ในการที่ลูกค้าทำประกันเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยเราจะต้องแจ้งความจำนงไปที่บริษัทประกันและเสร็จประกันก็จะต้องส่งชื่อนั้นให้สรรพากรถ้าลูกค้าสังเกตสัก 2 3 4 ปีหลังนะครับเวลาเรายื่นภาษีออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เราซื้อแทบจะขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮะ
ถ้างั้นเนี่ยเท่ากับสรรพากรเขามี record แล้วมันจะไม่เหมือนในอดีตเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ระบบมันยังไม่ได้ถึงการปัจจุบันระบบถึงกันแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าเกิดไปเวนคืนก็อาจจะมีปัญหาในการที่สิ่งที่เราเคลมเครดิตภาษีมาเราจะต้องจ่ายภาษีคืนแล้วเราโดนเบี้ยปรับของสรรพากรด้วยครับ
พูดง่ายๆคือว่าวันนี้ข้อมูลมันถึงกันแล้วแหละ
ครับ
ไม่ว่าวันนี้คุณจะยื่นแบบเพื่อที่จะจ่ายภาษีวันนี้ข้อมูลในการทำประกันภัยมันก็ถูกขึ้นไปแล้วเพราะถ้าเกิดมันไม่ขึ้นไปคุณก็ลดหย่อนไม่ได้ถูกไหมดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือวันนี้ที่เราทำประกันลูกค้าต้องให้ความยอมในการที่จะให้บริษัทประกันภัยนำส่งข้อมูลให้สรรพากรด้วยเพราะวันนี้บางคนเนี่ยทำประกันภัยไปแล้วแต่ไม่ยินยอมมันก็ลดหย่อนภาษีไม่ได้นะคะดังนั้นในช่องของใบคำขอประกันภัยต้องอย่าลืมติ๊กด้วยนะว่ายินยอมให้บริษัทส่งข้อมูลให้สรรพากรมิฉะนั้นแล้วคุณจะเสียสิทธิ์ตรงนี้สุดท้ายถ้าอยากจะลดหย่อนก็ต้องมาทำรายการใหม่อยู่ดีถูกไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับ
แต่ทีนี้พอวันนี้เราลดหย่อนไปได้แล้วก็อย่าชะล่าใจไปว่าอ๋อเดี๋ยว ลดหย่อนได้หลังจากนั้นมายกเลิกเลยมาเวนคืนเลยสรรพากรคงตรวจไม่ได้วันนี้พี่เวอร์บอกว่าข้อมูลมันถึงกันแล้วเพียงแต่ว่าจะ action มาถึงตัวคุณเท่าไหร่เมื่อไหร่ได้เลย
ก็คือถ้าจะทำแบบเดิมสู้มาเอาตัวฮีโร่ 10/5 ดีกว่าครับ
15 ดีกว่าตอบโจทย์ดีกว่าไม่ต้องไปหาเงินก้อนใหม่
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
มาทำประกันเนาะก็เอาเงินผลตอบแทนที่คืนเนี่ยแหละมาทำเล่มที่2เล่มที่3แล้วก็ลดหย่อนภาษีวนไปตาม
ครับ
concept ของ 10/5 เนาะ
ใช่ครับผม
เมื่อเราพูดถึงในเรื่องของประกัน ลดหย่อนภาษีแล้วทีนี้หลายคนก็บอกว่าเอ้ยฉันสนใจแล้วฉันก็อยากทำประกันลดหย่อนภาษีนี่แหละพอมาทำประกันชีวิตหลายคนเข้าใจเรื่องของการตรวจสุขภาพการตอบคำถามว่าฉันอาจจะเป็นเบาหวานความดัน
ครับ
ฉันจะทำได้ไหม
ผมขอตอบแบบโดยภาพของภาพใหญ่ก่อนแล้วกันครับการทำประกันเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะทำในประเภทของ protection นะครับเช่นอาจจะจ่ายเบี้ยส่วนหนึ่งคุ้มครองชีวิตมากกว่าเบี้ย10เท่า20 เท่า
อือฮึอือฮึ
ซึ่งตัว 10/5 Hero ที่เราออกแบบมาเนี่ยเราไม่ได้สนใจเรื่องปัญหาสุขภาพเพราะเราต้องการให้ลูกค้าออมเพื่อประหยัดภาษีฉะนั้นเนี่ยกรณีลูกค้าที่มีความรู้สึกหรือกังวลเรื่องสุขภาพตัว Hero 10/5 เนี่ยเราไม่ถามคำถามสุขภาพครับเป็นการันตี issue ครับผม
ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวประกันน่ะที่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้มันมีหลากหลาย มีทั้งประกันสะสมทรัพย์
ใช่ครับ
ประกันตลอดชีพหรือประกันสุขภาพ แน่นอนในบางผลิตภัณฑ์มันต้องตอบคำถามสุขภาพ ถ้าเป็นไปอย่างที่พี่เวอร์บอกว่าความคุ้มครองชีวิตให้สูงสูงกว่าค่าเบี้ยที่เราจ่ายไปมากอย่างเงี้ยมีความจำเป็นต้องตอบคำถามสุขภาพ
ครับ ใช่ครับ
หรือคุณทำประกันสุขภาพเพื่อจะลดหย่อนภาษีในส่วนของ 25,000 บาท อันนี้คุณก็ต้องตอบคำถามสุขภาพ เพราะว่าความเสี่ยงที่บริษัทประกันภัยรับมันขึ้นอยู่กับสุขภาพคุณ
ใช่ ครับ
แต่แตกต่างกับแผนที่พี่เวอร์บอกโดยเฉพาะอย่าง 10/5 ของ Rabbit หรือประกันสะสมทรัพย์ที่ไม่ได้เน้นเรื่องของความคุ้มครองชีวิตมาก อาจจะมีให้บ้างเล็กน้อยนะคะแต่เน้นในเรื่องผลตอบแทนรวมถึงเน้นในเรื่องของการลดหย่อนภาษีแผนพวกนั้นส่วนใหญ่ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพอย่างที่พี่เวอร์บอกดังนั้นมันเป็น guarantee issue เนาะดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะมีประเด็นเรื่องสุขภาพก็สามารถทำประกันแผนพวกนี้ได้แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันจอยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าณปัจจุบันนี้
ครับผม
เทคโนโลยีเข้ามามันทำให้ลูกค้าสะดวกมากขึ้นค่ะ การทำประกันน่ะโดยเฉพาะแผนที่ไม่ได้เน้นความคุ้มครองชีวิตสูงๆหรือว่าไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพมากๆแต่ว่าวันนี้หลายที่ก็สามารถที่จะทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้ผลิตภัณฑ์ 10/5 อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นถูกไหมคะสามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้
สามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้ครับ
แล้วก็ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพลูกค้าแต่ลูกค้าต้องยืนยันตัวตนนะ
ใช่ครับผม
ต้องยืนยันตัวตนแล้วก็ใช้เอกสารง่ายๆบัตรประชาชนกับสำเนา book bank
สำเนา book bank
ทีเนี้ยถ้าพูดถึงสำเนา book bank สมัยก่อนอ่ะจอยจะเห็นนะเวลาที่อย่างป๊าป๊ามาจอยทำประกันในอดีตเนี้ย เมื่อวันถึงวันที่รับผลตอบแทนเนาะ
ครับ
เขาจะให้ส่งเป็นเช็คมาให้
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี้ยบริษัทประกันบอกว่าขอสำเนา book bank เพื่อที่จะโอนเงินให้ทำไมวันนี้ถึงต้องเปลี่ยนจากการที่จ่ายเป็นเช็คมาเป็นขอสำเนา book bank แต่จอยมองว่าเป็นข้อดีนะจอยก็เลยอยากให้พี่เวอร์ที่อยู่ในมุมของบริษัทประกันภัยบอกกับลูกค้าเลยเฮ้ยอันเนี้ยเราทำเพื่อ protect ผลประโยชน์คุณนะ
จากอดีตนะครับที่เราจ่ายเป็นเช็คนะครับเราค้นพบว่าเช็คไม่ได้ถูกขึ้นเงิน
เยอะเนอะ
เยอะมากครับบางทีลูกค้ารับเช็คไปแล้ว แล้วก็ว่าเดี๋ยวจะเอาไปเข้าก็ลืมไว้ที่เก๊ะจนบางทีเนี่ย เราต้องโทรไปแจ้งลูกค้าว่าเช็คที่รับไปจะหมดอายุแล้วอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าพอโลกมันเปลี่ยนไประบบออนไลน์มันเข้ามาฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมผ่านโทรศัพท์ได้การโอนเงินเนี่ยมันก็ทำให้ลูกค้าสามารถที่จะแบบได้ใช้เงินเร็วขึ้นเป็น Good Fund ที่เร็วขึ้นแล้วก็ค่อนข้างสะดวกครับคุณจอย
ดังนั้นอยากจะบอกว่าการที่ขอสำเนา book bank อ่ะมันเป็นเพื่อประโยชน์ของทางลูกค้าเองนะ
ครับ
เพราะว่าหลายครั้งที่จอยต้องตอบคำถามเรื่องนี้พี่เวอร์
เพราะว่าบางทีพอเช็คไปถึงมือลูกค้านะคุณจอยพอบริษัทให้ไปแล้วอะถ้าเช็คสูญหายลูกค้าต้องแจ้งความก็มีความวุ่นวายกับลูกค้าอีก
ลูกค้า
คือเราไม่สามารถออกได้เลยถ้าลูกค้าเซ็นรับเช็คไปแล้วแล้วลูกค้าบอกว่าเช็คหายลูกค้าต้องแจ้งความก็ที่ผ่านมาลูกค้าก็จะบ่นว่ามันค่อนข้างวุ่นวาย ซึ่ง จริงๆลูกค้า feedback ดีนะครับในการที่โอนเงินเข้าโดยตรง
ใช่เพราะว่าบางครั้งอย่างที่จะบอกว่าถ้าเกิดบางทีลูกค้าบอกฉันไม่ได้รับฉันยังต้องไปแจ้งความมันอาจจะหายที่ทางไปรษณีย์อะไรเงี้ยแต่บริษัทไม่สามารถที่จะไปต่อได้ก็ต้องให้ลูกค้ายืนยันว่าฉันยังไม่ได้รับเช็คนะมันก็จะทำให้เกิดปัญหาบางอย่างดังนั้นการทำด้วยวิธีนี้มันเพื่อความสะดวกแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนจากวิธีการเดิมๆดีกว่าที่เราไม่คุ้นชินแต่ณปัจจุบันนี้แต่ว่าการโอนเงินการอะไรมันทำผ่านระบบออนไลน์กันหมดแล้วมันสะดวกขึ้นเนาะงั้นจอยก็เชื่อว่าอันนี้มันก็ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ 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 อือฮึ
จากหัวข้อในวันนี้ค่ะเราได้พูดในเรื่องของประกันเพื่อการลดหย่อนภาษีโดยตลอดทั้ง EP นี้แล้วก็ EP ที่ผ่านมาค่ะส่วนใหญ่เราจะพูดกันถึงในเรื่องของประกันสะสมทรัพย์เพราะว่ามันง่ายในเรื่องของในกรณีที่อย่างเช่นบางท่านมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพประกันสะสมทรัพย์ในหลายๆแผนไม่จำเป็นต้องตอบคำถามสุขภาพแต่ไม่ได้หมายถึงทั้งหมดนะคะบางแผนที่มีความคุ้มครองชีวิตที่สูงขึ้นก็อาจจะต้องตอบคำถามสุขภาพแต่มันก็ยังจะมีในหลากหลายแผนที่ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพงั้นเราก็เลยเลือกในการพูดในเรื่องของลดหย่อนภาษีง่ายๆมาก่อน โดยเน้นไปที่สะสมทรัพย์แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะประกันสะสมทรัพย์อย่างเดียวที่สามารถลดหย่อนภาษีได้มันมีประกันตัวอื่นที่สามารถลดหย่อนภาษีได้จอยเลยอยากให้พี่เวอร์พูดคร่าวๆในแต่ละผลิตภัณฑ์ค่ะว่ามันมีประกันตัวไหนบ้างที่น่าสนใจในการลดหย่อนภาษีสำหรับลูกค้า
หัวข้อคือลดหย่อนภาษีอะครับจริงๆถ้าหลักการทำงานของประกันน่ะผมก็อยากให้ลูกค้าได้ประโยชน์ยกตัวอย่างอย่างพวก Smart Term ตัวนี้จะเป็นเทอมนะครับจริงๆแล้วเราควรจะใช้เงินก้อนเล็ก คุ้มครองรายได้เราในอนาคตผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นหัวหน้าครอบครัวบางท่าน
อือฮึ
ซื้อประกันด้วยเงินไม่กี่บาทแต่ได้ความคุ้มครองชีวิต1ล้านบาท
อือฮึ
อันเนี้ยทุกคนจะบอกว่าโอเคประกันชีวิตหัวหน้าครอบครัวผมก็บอกแล้วจริงๆแล้วคือประกันรายได้ของหัวหน้าครอบครัวหากเกิด เหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นซึ่งจริงๆตัวนี้ ทำเบี้ยไม่ได้แพงเลยครับแต่ว่า คนทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยทำเพราะว่าเป็นเบี้ยทิ้ง
อือฮึ
ตัวนี้ถามว่ามีหักลดหย่อนได้ไหมก็หักได้นะครับตัวนี้จริงๆแล้วผมคิดว่าเหมาะสมกับโดยภาพทั่วไปของคนบ้านเราเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยอมจ่ายเบี้ยประกันรถยนต์ 3-4 หมื่นได้นะครับแต่ยอมจ่ายที่จะโปรเทครายได้ตัวเองไปอีกปี2ปีเป็นล้านเนี่ยด้วยเงินไม่กี่พันเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเบี้ยทิ้ง จริงๆถ้าผมไปพูดที่ไหนก่อนจะเป็นประกันสะสมทรัพย์ผมจะพูดเรื่อง
อือฮึ
protection ก่อนเสมอเนี่ยครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ฝากไว้ตัว Smart Term
เพราะจริงๆประกันชีวิตความสำคัญคือความคุ้มครองชีวิตเนอะ
ใช่ครับ
ไม่ได้บอกว่าทำประกันชีวิตแล้วจะไม่ตายนะแต่ว่าเพื่อให้คนข้างหลังคือคนที่เรารักอยู่ต่อได้เพราะว่าจริงๆแล้วในวันที่เราใช้ชีวิตร่วมกันอ่ะมันคือวันที่เรามีรายได้ร่วมกันแล้วไอ้รายได้นั้นน่ะนำมาจ่ายในค่าใช้จ่ายร่วมกันแต่เมื่อวันหนึ่งที่คนหนึ่งจากไปค่าใช้จ่ายนั้นก็ยังอยู่ใช่ไหมคะแต่รายได้ที่เอามาจุนเจือครอบครัวมันขาดหายไปอ่ะดังนั้นหลายคนก็บอกว่าชอบนะแต่มันเป็นเบี้ยทิ้ง
ครับ ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่า เบี้ยที่จ่ายค่ะมันน้อยมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่บริษัทประกันภัยต้องจ่ายหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆถูกป่ะถ้าอายุสัก
ถูกต้องครับคุณจอย
30-40 เบี้ยมันประมาณหลักพันเพื่อแลกกับเงินหลักล้านถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
หลักไม่กี่พันเองอะหลายคนไม่ buy concept ว่าเฮ้ยมันเป็นเบี้ยทิ้งมันมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไหมคะที่มันไม่เป็นเบี้ยทิ้ง
ตัวนั้นเราก็จะเป็นพวกบำนาญนะครับหรือตัว Whole Life นะครับในการที่เราจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ซึ่งจริงๆในส่วนของเบี้ยทุกตัวครับถ้าผมอธิบายโดยภาพของ คณิตศาสตร์ประกันภัยครับจริงๆแล้วทุกตัวในแผนของประกันไม่ว่าจะสะสมทรัพย์มันมีส่วนหนึ่งที่เป็นเบี้ยทิ้งเพียงแต่ว่าเราได้ดอกเอามาจุนเจือนะครับผมเคยทำแผนให้ลูกค้าเอาแค่ saving 3/1 แล้วเอาส่วนต่างของดอกที่ได้มากกว่าแบงก์เอาไปซื้อ protection ทำให้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเบี้ยอะไรเลยแล้วได้ดอกมากกว่าแบงก์แล้วส่วนที่เหลือที่มากกว่าแบงก์ก็ไปซื้อ protection ที่คุ้มครองหลายเท่าอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งครับผม
จากวันนี้ที่คุยกันมาจะว่ามันก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวเทอมหรืออย่างที่พี่เบอร์บอกว่าเป็น whole life ถ้าแบบบางคนบอกว่าไม่ชอบความเป็นเบี้ยทิ้ง
ครับ
เราก็มาดู whole life ก็ได้มันก็จะคุ้มความคุ้มครองชีวิตเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีเงินให้ทั้งกรณีเสียชีวิตหรือกรณีอยู่ครบสัญญาอันนี้เบี้ยไม่ทิ้งแต่ว่าเบี้ยประกันภัยก็จะสูงกว่าเทอมอยู่แล้วเพราะว่ามันคุ้มครองทั้ง2กรณีเนาะเสียชีวิตหรืออยู่ครบสัญญาหรือถ้าเราแบบบางทีเราอาจจะมองหาลดหย่อนภาษีเราไม่ได้มองในเรื่องของชีวิตที่อาจจะจากไปเร็วกว่ากำหนดเราอาจจะมองว่าเฮ้ยชีวิตฉันอายุยืนยาวตัวบำนาญก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ตามที่พี่เวอร์บอกก็คือนอกเหนือจากได้แสนแรกแล้วยังได้200,000 หลังด้วยดังนั้นก็อาจจะสามารถเอาตัวประกันบำนาญมาลดหย่อนภาษีได้ถึง300,000เลยถูกไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ 200,000 หลัง ครับ ถูกต้องครับคุณจอย
ดังนั้นวันนี้จอยก็เชื่อว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราพูดถึงในเรื่องของประกันลดหย่อนภาษีมันก็ค่อนข้างครอบคลุมเนอะแล้วเราก็ค่อยๆมาศึกษาแต่ละตัวแต่ละตัวไปเพราะจริงๆต้องบอกเลยว่าประกันมันเยอะมากนะแล้วก็แต่ละแผนก็เหมาะกับกลุ่มคนบางกลุ่มนะคะแต่ประกันเขาออกแบบแผนแต่ละแผนมาแผนนี้อาจจะเหมาะกับคนกลุ่มนึงมากกว่าอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็ต้องมาศึกษาแต่ละแผนไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับผมคุณจอย
ซึ่งวันนี้ค่ะจอยก็ต้องขอขอบคุณทางพี่เวอร์นะคะมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็มีโอกาสครั้งหน้าเนอะจอยก็จะให้อยากจะรบกวนพี่เวอร์มาช่วยพูดถึงแผนแต่ละแผนนะว่ามันตอบโจทย์ในที่ต่างกันยังไงนะคะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เวอร์มากๆเลยค่ะ
ครับ
ทุกท่านที่ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับรายการวางแผนชีวิตแบบจอยๆรวมถึงช่อง YouTube ของศรีกรุงประกันชีวิตด้วยนะคะยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ
วางแผนชีวิตแบบจอยจอย